ตัวนี้เป็นเครื่องตั้งเวลาอัตโนมัตินะครับ ของเราได้ทดสอบแล้วนะครับ ได้ลองใช้เองแล้วดีมากๆนะครับ ตัวเวลาเนี่ยสามารถตั้งได้ 16 โปรแกรมนะครับ เปิดปิดเปิดปิดได้ 16 ครั้งต่อ 1 วันนะครับ นี่นะครับ ก็ตอนนี้ผมต่ออันนี้กลับหัวนะครับ เพื่อจะมาทำสปริงเกอร์นะครับบ่อไหนของผม อันนี้ผมตั้งเป็นตั้งเวลาไว้ละ เราไปดูนะครับว่าโปรแกรมของผมนะตั้งไว้อะเนี่ยเห็นไหมครับ โปรแกรมแรกเปิด 7 โมง 20 นาทีนะครับ ใช้เวลาเปิดเนี่ย 10 นาที พอถึง7โมง20เนี่ยเขาก็จะทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ อันเนี้ยมีวิธีบอกอยู่ในกล่องนะครับ เดี๋ยวลูกค้าไปดูอีกทีนึง ทีนี้ผมมาลองเปิดดูนะครับกดเดี๋ยวไปก่อน ผมมาลองเปิดดูนะครับ นะฮะ ผมแค่เปิด on ปุ๊บนะครับ ผมแค่เปิด on ปุ๊บนะครับ แล้วผมก็กดเซตนะครับ เครื่องทำงานแล้วครับ นะครับ เครื่องก็จะไล่สายมา โอเค โอเค ตัวสปริงเกอร์ก็จะทำงานนะครับ อันนี้คือหมายถึงว่าถ้าเราจะมา manual นะครับ เรามากดเปิดเองนะครับ นี่นะฮะ เวลามันก็จะ run ไปตอนนี้เป็น 14 นาทีนะครับ เวลาที่มัน run นะครับ อันนี้ผมตั้งทีแรก 15 นาทีนะครับ กด off นะครับ เพื่อปิดนะครับ ปุ๊บ เครื่องก็จะหยุดทันทีนะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจสั่งซื้อได้เลยครับผม